ข่าวที่ออกมานะครับจากทางรัฐมนตรีนะว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของรัสเซียนะครับนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟที่ออกมาชื่นชมนะครับถึงกรอบนะการทำงานนะข้อเสนอจากทางจีนแล้วก็บราซิลเนี่ยที่จะยุตินะครับความขัดแย้งในยูเครนนะครับซึ่งนายลาฟรอฟนะครับก็เรียกว่ากล่าวส่งเสียงปรบมือนะครับถึงความพยายามของทั้งจีนและก็บราซิลนะครับซึ่งเป็นคู่หุ้นส่วนพันธมิตรที่สำคัญนะครับในกลุ่ม บริกส์ นะครับ ที่จะช่วยหาทางเจรจาสันติภาพนะด้วยการ เอ่อ เรียกว่านำเสนอนะข้อเสนอแนวทางนะที่สมเหตุสมผลนะครับในมุมมองของ ทางรัสเซีย นะครับว่าเป็นกรอบที่ น่าสนใจแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราก็มาฟังดูกันนะครับโดยทาง รัฐมนตรีนะครับต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยก็บอกว่า นะครับการวางตัวนะที่เหมาะสมนะของทางจีนนะรวมถึงว่ามีการพูดคุยกันนะครับกับทางบราซิลในประเด็นเนี่ยนะครับในเรื่องที่เป็นข้อเสนอที่มีประโยชน์มากเนื่องจากว่านะครับนะทั้งสองประเทศเนี่ยนะสามารถช่วยแบ่งปันนะครับแนวคิด แล้วก็ความช่วยเหลือที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับที่นายลาฟรอฟกล่าวนะครับในการประชุม ผู้สื่อข่าวในกรุงคารากัสในเวเนซุเอลานะครับโดยเขายังบอกว่าสิ่งต่างๆทั้งหมดเหล่านี้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของกฎระเบียบนะครับของทางตะวันตกนะครับ นะแต่ว่าเขาก็ยังพูดถึงว่าประเด็นที่อาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่านะครับความต้องการของทางตะวันตกและของยูเครนเนี่ยนะแตกต่างนะจากข้อเสนอนี้นั่นเองนะในมุมมองของ นายลาฟรอฟนะครับนะโดยเขาได้อธิบายให้ฟังว่าทางตะวันตกเนี่ย นะอาจจะไม่ยอมรับนะในแผนข้อเสนอสันติภาพเนี่ย นะโดยที่ มองว่าคาบสมุทรไครเมียเนี่ยนะครับนะจะถูกรวมเข้าอย่างบริบูรณ์ นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐรัสเซียเนี่ย นะทางตะวันตกเนี่ยอาจจะไม่ยอมรับเนี่ยนะครับคือจุดที่อาจจะเป็นไปได้ว่าการเจรจาสันติภาพมันไม่เกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่นะครับทางยูเครนก็นะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกอะนะถึงเรื่องของสันติภาพในความขัดแย้งนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับประสบความสำเร็จเนี่ยมีเพียงแค่ว่าจะต้องคืนดินแดนให้ทางยูเครนแล้วก็คืนนะคาบสมุทรไครเมียนะแต่ว่าทางนายลาฟรอฟก็บอกว่าเราหวังว่าทางเคียฟเนี่ยนะครับ นะจะเคารพในสิทธิของไครเมียนะซึ่งเป็นที่ทราบดีว่าทางตะวันตกเนี่ยมีความประสงค์ต้องการไครเมียเนี่ยกลับคืนนะครับนะเพราะ ถ้าเห็นว่าก็มีการลักษณะนะมีคือรัสเซียก็ไม่ใช่โดดเดี่ยวซะทีเดียวนะเริ่มไม่โดดเดี่ยวเมื่อพันธมิตรจีน กับบราซิลเนี่ยร่วมหาข้อเสนอเจรจาสันติภาพเห็นไหม ก็แปลว่าการที่ตะวันตกพยายามจะโดดเดี่ยวรัสเซียนะครับโดยขู่ไปทางจีนนะไม่ให้ช่วยเหลือรัสเซียจริงๆแล้ว จีนก็พยายามบอกว่าตัวเองวางความเป็นกลางแต่พยายามจะหาข้อเสนอสันติภาพนะครับ นะเพราะว่าจีนย้ำแล้วย้ำอีกว่าจะไม่ส่งอาวุธไม่ขายอาวุธให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือยูเครนนะครับแต่พยายามจะวางความเป็นกลางในการเน้นเจรจาสันติภาพนะไม่ให้สงครามยืดเยื้อต่อไป แต่เองทางบราซิลซึ่งเป็นคู่หุ้นส่วนนะครับในกลุ่ม บริกส์ นะครับ ของรัสเซียและจีนด้วยนะครับก็นะพยายามจะบอกว่า ทางสหรัฐเนี่ยนะครับควรจะหยุดการสนับสนุนนะครับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะในยูเครนแล้วก็มาเน้นเจรจาสันติภาพรวมถึงสหภาพยุโรปด้วยนะแต่ก็โดนทางด้านทำเนียบขาวเนี่ยนะก็บอกว่าเป็นกระบอกเสียงให้ทางจีนกับรัสเซียหรือไม่นะครับซึ่งทางบราซิลก็มาโต้ตอบว่าไม่ใช่นะครับนะไม่เห็นด้วยในสิ่งที่สหรัฐออกมาโต้ตอบเช่นนั้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยนะครับไม่โดดเดี่ยวนะครับเมื่อมีพันธมิตรจีนและบราซิลร่วมหาข้อเสนอเจรจาสันติภาพนั่นเอง เราจะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นเกมที่รัสเซียนะครับพยายามหาสมัครพรรคพวกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ